อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับนะฮะชูนะครับ นะฮะก็เป็นผู้บัญชาการตัวใหม่นะครับ นะที่เข้ามาในโหมด chess ซึ่งชูเนี่ย เอาจริงๆแล้วพี่ว่ามันเด่นหลายๆ skill นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่น skill แรกกันให้ดูเลยนะครับก็คือ skill ที่ นะครับเพิ่มนะฮะ เพิ่มทองนะครับนะเนี่ยเห็นป่ะเขาเขียนว่าชูจะได้รับสายคาดสีขาวนะครับเมื่อนะฮะเก็บสายคาดสีขาวเนี่ยได้สี่แต้มจะได้ทองสี่ สี่ทองนะครับนั่นหมายถึงว่าคือค่า ค่าศัตรูสี่ตัวไอตัวเนี้ยค่าศัตรูสี่ตัวจะได้สีทองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าต้นเกมเนี่ยมันเหมาะกับคาริน่านะครับเพราะว่าคาริน่าเนี่ยต้นเกมเนี่ยมีโอกาสที่จะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากแต่ว่าถ้าจะเอาแบบสายรวยเลยอ่ะเราควรเล่นกับ เล่นกับคลอสนะฮะหรือ คอสเอาดัตฟังโก้อะไรพวกนี้ได้หมดแต่ว่าต้นเกมอ่ะ พี่ว่าโดดคาริน่ามาคุ้มสุดนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันให้ดูแล้วกันนะฮะ ว่าจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากไปที่โฟกัสของคอสกับครินะครับแล้วก็ตัวของนะฮะเพิ่มเงินนะฮะ เจ พี แล้วก็อาจจะเสริมเป็นหมัดก็ได้นะถ้าเป็น เจ พี เพราะว่าคริกับหมัดเนี่ยยังไงก็สาย basic ครับแต่ว่าต้นเกมเนี่ยอาจจะโดดเอาคาริน่ามาเพื่อมาหาเงินต้นเกมก่อนรอตัวอย่างเอาดัตตัวอย่างฟังโก้ตัวอย่างอะไรมาก็ได้นะครับ นะ เพราะว่ารู้สึกว่าคาริน่าเนี่ยน่าจะได้ดีสุดแล้วหรือว่าถ้าเป็นถ้ามีเอาดัตก็ได้อยู่นะเพราะว่าเอาดัตช่วงต้นเกมก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ามันจะไม่มีให้โดดไงเนี่ยฮะคาริน่ามันมี นะครับคาริน่ามันมีแล้วตัวอย่างคาริน่าอย่างที่บอกว่ามีโอกาสฆ่านะครับฝั่งตรงข้ามได้เยอะนะอย่างน้อยๆต้นเกมเนี่ยเราได้ปั๊มตังอ่ะสี่คิวสี่บาทสี่คิวสี่บาทก็ถือว่าช่วยให้เรารวยต้นเกมได้ครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขามาเป็นแพ็คคู่เลย นะครับแล้วเราก็เสกใส่คาริน่านะฮะเห็นไหม มันมี buff นักฆ่ามาเลยครับแล้วเนี่ยเราแค่หาแสงดาวเอามาเนี่ยโคตรโหดเลยเนี่ยแค่เนี้ยสามตัวเนี่ยโหดแล้ว อืม แล้วทีนี้เราก็ไปซื้อพวกคีเก็บไว้ครับพี่ขอซื้อคิมมี่ก่อนละกัน นะก็ใส่คาริน่านะครับอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นคาริน่ามันไปขึ้นที่เฮลเคิร์ดได้ไงอะแสงดาวอะ จริงๆมันควรที่จะขึ้นที่คาริน่านะอันนี้อันนี้แปลกใจอยู่เฉยๆนะ เพราะว่าอ่าคาริน่าฮีโร่ คาริน่าเป็นฮีโร่ที่ไอ้นี่เยอะกว่า
Arts is an endless journey.
สามบาทอ่ะเออเป็นฮีโร่สามบาทกับฮีโร่บาทเดียวทำไมไปขึ้นที่ฮีโร่บาทเดียวไม่รู้ อันนี้พี่จะปล่อยไหลไปเรื่อยนะครับเนี่ยเราได้มา เราได้มาหนึ่งบาทแล้ว อ๋อยังดิสายคาดเออได้แล้วนี่หว่าเนี่ยเหมือนมันจะขึ้นนะครับ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพี่ดูให้อีกทีหนึ่งนะว่าสายคาดขึ้นแบบไหนนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นรอบมอนครับเนี่ยเป็นรอบฮีโร่แล้วนะครับ โอ้เขามาสี่ตัวนี่หว่าทำไมเราไม่ลงสี่วะ เราก็สี่แล้วนะแต่ว่าเราเราลงไปแค่สามนะ เห็นปะช่วงต้นนะครับคาริน่ามันได้โกงครับแล้วมีนักฆ่าช่วยด้วย โอ้สายคาดยังไม่ขึ้นเลยเจอเฟย่าน่าจะแตกอยู่ครับเฟย่าไอ้นี่อยู่ อย่างที่บอกฮะช่วงต้นมันยังไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเอามาจูกได้เอามาไอ้นี่ได้หรือถ้าเกิดเราได้คิมมี่เนี่ยถ้าเกิดเป็นคิมมี่ อ่าคิมมี่สองดาวพี่ว่าโยนเลยเอาคิมมี่เอาออกเลยเนี่ยมาแล้ว อ่ะพี่เลี้ยงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเลี้ยงไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าคิมมี่มันยังไม่มาไงอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นคาริน่าแสงดาวมันโอเคอยู่
Fresh air of the Empire.
ช่วงต้นเกมนี้ได้ค่าสักตัวสองตัวก็คุ้มแล้วนะ ด้วยความที่ ต้องต้องบอกว่าเนี่ยมาคาริน่ามันมันแรงอยู่ครับ แต่ว่านี่ไงมาแล้วนะครับหนึ่งแล้วสองแล้วเนี่ยครบสี่บาทครบสี่เราจะได้เนี่ยสามนะเห็นป่ะเริ่มมาแล้วเริ่มมา เมื่อกี้เราเจอหนักไปนิดนึง อ่ะนี่แตกปุ๊บได้สี่ครับ ได้สี่ทองก็ถือว่าคุ้มนะรอบหนึ่งสี่ทองแล้วถ้าเกิดเราใส่ เจ พี ได้เนี่ยเราจะได้เป็นรอบหนึ่งสิบสองทองนะครับซึ่งมันจะทำให้เรารวยไวแล้วเราขึ้นไปเล่น แปดทับแปด เก้าทับเก้า เพื่อเล่นคอร์สสามดาวได้เลย นะช่วงต้นเนี่ยก็เหมือนเดิมครับก็ซื้อฮีโร่ พวกคีพวกอะไรเผื่อๆไว้ก่อนเพราะว่าเรามีโอกาสโยกทุกเมื่อครับอย่างตอนนี้ถ้าพี่ได้ตัวของคิมมี่เนี่ยพี่อาจจะโยกเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ไม่เห็นวี่แววไงว่าคิมมี่มันดาวเดียวมันยังไม่น่าจะพอเพราะคาริน่าดาวเดียวกับคิมมี่สองดาวพี่ว่าคิมมี่สองดาวมีโอกาสฆ่ามากกว่า แค่ว่าเราเอาใส่นะครับ buff ของแสงดาวกับนักฆ่าเพื่อให้ได้ stack อ่าเพื่อให้คาริน่าได้ฆ่าเราได้ stack เท่านั้นเอง โหอันนี้ตีนี้โหดอยู่ ได้สัก stack สอง stack ก็ยังดีครับตายไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ ขายทิ้งแล้วรีโอ้โหไม่น่าจะได้เลยมั้งได้ไหมได้ไหมสัก stack นะโอ้โหไม่ได้ครับ ด้วยความอาจจะดาวน้อยนะดาวน้อยดาวน้อยผ่อนนานนะ เท่ากับเราได้มาสี่บาทในช่วงต้นเกมถือว่าน้อยมากเลยนะ ถือว่าน้อยถือว่าน้อยถือว่าน้อยแต่ก็โอเคครับเราโดดคนที่สามครับไม่ต้องไปรีบไปเร่งอะไรขนาดนั้นนะคีก็ได้นะครับหรือดาบคีก็ได้ครับเล็งไว้แค่สองอันครับเพราะว่าเราจะเล่นสายคีครับ อ่ะพี่เอาคีแล้วกันเพราะว่าพี่จะค่อมหลายสาย ไอ้ดาบคีก็อยากได้ครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยมันช่วยอะไรได้เยอะนะ ต้องใช้คำนี้เลยมันช่วยอะไรได้เยอะ เพราะว่าเราจะลดไปใส่ เจ พี แล้วก็เพิ่มหมัดเป็นหกได้ โอ้ฮีโร่แบบ ฮีโร่ไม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 ่เข้าข้างสักเท่าไหร่ครับ ไม่เข้าข้างสักเท่าไหร่อ่ะเพิ่มนี่ไปอีกหนึ่งไม่เป็นไร
Is an endless journey.
เพราะเราต้องการหมัดกับ เจ พี นะครับ นี่ก็ยิงคีนำมาก่อนเดี๋ยวรอบอ่า monster เนี่ยอาจจะต้อง เอาแสงดาวออกให้หมดนะครับรอตัวของ นะคิมมี่ละกันเพราะว่าคีเนี่ยไม่มีใครเล่นแล้วนะแต่ไม่ออกอาจจะเป็นความซวยช่วงต้นเกมไม่เป็นไร ให้คารีน่าได้สักหนึ่งคิวสองคิวก็ยังดี โอ้โหโดนดึงมาอีก จะจะคิวได้อยู่แล้ว โอ้แล้วเจอเอาดัตด้วย โอ้ฆ่าได้นะแต่ว่าดันมีตายเกิดอีกเจ๊ง ไม่ได้เลยครับ โอ้รอบนี้คารีน่าแบกไม่ได้ครับอาจจะด้วย item ด้วยนะเพราะว่าเราติด item คีมา อือหือโรเจอร์ถ้างั้นพี่ต้องเปลี่ยนแล้วครับพี่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปแบบคิมมี่ไลลาเลยครับแล้ว อ่ะเนี่ยมาแล้ว นะครับแล้วก็เอาตัวของไอ้นี่ออกเลย คารีน่านี่ออกเลยยกแก๊งเลยเอาฟังโก้ลงนี่ลง เอาฟังโก้ใส่คีไป อ่ะ นะครับแล้วก็ขายตัวนี้เลยจริงๆเราจะหาคิมมี่ก่อนก็ได้นะครับจริงๆเราอยากเล่นคอร์สมากกว่า เล่นคอมสายจะเหนื่อยนิดนึงครับ อันนี้ใช้เป็นคิมมี่แล้วนะให้คิมมี่หาเงิน โอ้คิมมี่ยังไม่ได้เสกเลยมั้งเนี่ย กดไม่ทัน เจ๊งอ่ะเจ๊งแน่เลยว่ะทำไมทำไมมันไม่โหดแล้ววะทำไมมันไม่โหดแล้ววะทำไมเราโดนอย่างเดียวเลยวะ ไม่น่าสถานการณ์ยังไม่ซึ่งถึงจุดสิ้นสุด จุดหายนะของเรายังไม่มาเยือนอู้เหลือสี่สิบเจ็ดแล้วว่ะ รอบหน้าอย่างน้อยๆเนี่ยคีเราจะมาเป็นห้านะครับ เจ พี ยังไม่มานะครับ อยากขึ้นเลเวลขึ้นไปเล่นเหมือนกันครับเพื่อที่จะไปหาตัวอย่างคอร์สนะจริงๆคิมมี่เนี่ย มันน่าจะช่วยเราได้เยอะนะแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ไหวเหมือนกันครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไปครับ เพราะรอบนี้เราได้คีหกแล้วนะเรามีเลดลี่ เรามีเลดลี่กับเหรียญนะฮะเดี๋ยวเราจะโหดแล้วคิมมี่เราจะยิงปาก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 เลยนะคิมมี่หรืออะไรวะ เอาดาร์ต ฟังโก นี่เรา ได้คีหกเลยนะถ้าได้เลดลี่มาแล้วฟังโก้ยืนค้ำไปก่อนหาเงินก่อน อ่า โอคิมมี่ดูดเลือดกับเจาะเกาะดีทั้งสองอย่างเลยอะ ดูดเลือดกับเจาะเกาะ อืมจริงๆใจอยากได้เจาะเกาะมากกว่าครับเอาเจาะเกาะครับเน้นแรง ดูดเลือดช่างมันฮะ critical ฮะ critical กับหมัด ความถึกเหรอเอ่อเมื่อ โอ้ต้องเอาหมัดครับ ต้องเอาหมัดก่อนครับอันนี้ แล้วก็เอานี้ใส่เหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็เอาดัตใส่คีไปครับเพราะว่าที่เอาหมัดเพราะว่าหมัดมันโหดกว่า แล้วก็เป็นเอาดัตด้วย
To live.
โอ้จอเฮดข้ามไปได้ไงวะ ฟังโก้สองตัวมาทำไม หาฮีโร่ต้นๆก่อนละกันนะครับหาคิมมี่ก่อนเพราะว่าคิ ก็มีเล่นแค่สองคน ทำไมฮีโร่ไม่ออกเลย คีสี่น่าจะพอได้อยู่นะเออน่าจะพอได้อยู่นะใช้คำว่าพอได้อยู่ เออคีสี่น่าจะจะรอดแหละรอดแหละ <laughs> เออไม่รอดก็ต้องรอดแหละวะเฮ้ย นะคิมมี่เรายังไม่ได้ stack เพิ่มเลยนะดูทำไมแลกกากๆไงไม่รู้นะ เออดึงมันออกไปก่อน อ่าได้มาหนึ่งห่างแล้ว หนึ่งสายคาดเทควันโดโอ้แตกว่ะพี่ว่าไม่รอดแน่เลยว่ะดูเหมือนจะโหดทำไมมันไม่โหดเลยวะ เจ๊งฮะ ยังไงครับ มาดูครับว่าเอ่อสถานการณ์แบบนี้จะชิบหายมากน้อยแค่ไหนนะหางมาแค่หนึ่งหางนะเอาดัดมาอีกหนึ่ง โหชู คือคือมันไม่ได้เป็นตัวช่วยเราขนาดนั้นอะเราอยากเอาชูลงไปนะแต่แบบมันไม่ไหวอะ เลลลี่อะช่วยได้อยู่เลลาไม่ได้เอาดัดอยากได้เอาดัดอีกตัวนึงอะขออีกทีได้ไหม ไม่ได้ว่ะไม่น่าจะไหวว่ะ แล้วคิมมี่แบบว่า ถ้าได้เอาดัดสองดาวอ่ะน่าใส่ของให้เอาดัดอยู่อะ ทีนี้ว่าคิมมี่มัน มันสองดาวอยู่ทำไมคิมมี่สองดาวมันไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะ ท้อแท้ท้อแท้คิมมี่ไม่แรงเริ่มมีอาการท้อแท้ ไม่ไม่ไม่มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เมลิซ่าเฮ้ยมีโรเจอร์มาช่วยแล้วน่าจะไหวอยู่รอบนี้ โอ้ทำไมคิมมี่มันเบาจังวะ แตกอะดูดิ จะไม่รอดเอานะเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้ได้มาสามหางเลยนะสามหางได้มาแบบเออเกือบเกือบได้สี่บาทเหมือนกัน
Is Strawhead too
โอ้คอสมาแล้วอ่ะ ถ้าคอสมาขายอะไรดีวะ โอ้คอส เจ พี ด้วยอ่ะมาครบเลยอ่ะชิบหายแล้วอ่ะ
Progressing in martial arts is an endless journey.
เรดเมอร์ลงไหม
My beacon.
อย่างนี้ไหมได้ไหมไม่ได้ก็ต้องได้ละมั้งเอานี่ออกมาก่อนแล้วอะไรลามาไว้ก่อนครับที่เหลือโรเจอร์หยินจอเฮดโรเจอร์หยินชูไม่รู้จะเอาอะไรเลยนะแต่แบบว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าเราจะเล่นแบบนี้ได้โบนัสเพิ่มมาอีกสี่บาทครับไหวเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าข้างหน้าบอบบางเหลือเกินอ่ะโอ้จะแตกแล้วอ่ะจะได้ comeback หรือเปล่าวะไม่น่าจะได้ comeback แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห เจ พี มาสี่จริงอ่ะมันจะรวยแต่มันแบบคือเราไม่ได้มี เจ พี ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอือหือ
Another word for splendid.
เอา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 ยี่สิบเอาโบนัสมาก่อนเราจะแตกแล้วสิบห้าถ้าเพิ่มฮีโร่ก็น่าจะสวยอยู่ครับเพิ่มฮีโร่เพิ่มฮีโร่เพิ่มฮีโร่คือคือประเด็นตอนเนี้ยเอาเอาจากใจเลยประเด็นตอนนี้คือคิมมี่แม่งทำไมไม่โหดเลยวะเหมือนจะตายเอาทุกวินาทีเลยอ่ะจอเฮด
Can Jawhead get hurt?
เราใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งนะครับใส่อะไรเดียใส่เลดลี่ก็ไม่พอถ้าถ้าเราจะเอาตัวรอดต้องใส่แบบนี้เลยอะแล้วก็ให้คอร์สแบกเหรอให้คอร์สแบกอย่างนี้เหรอแล้วก็อย่างนี้ต้องเสกคอร์สเลยอย่างนี้เหรอไหวเหรอวะนั่นน่ะดิเหนื่อยเหนื่อยนะเออเหนื่อยเหนื่อย
Have foreseen your fate.
คือแล้วคอร์สมันดาวเดียวไงครับตอนนี้ปัญหาคือคอร์สแม่งดาวเดียวด้วยคิเรามันไม่พอใช่หรือไม่คิห้าอ๋อดันเอาคีมาใส่คอร์สอีกโอ้อยากหาเรื่องเจ๊งชัดๆเลยแตกแน่เลยอยู่ๆก็หาเรื่องเจ๊งเองโอ้ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังได้รอดอยู่ยังได้รอดอยู่เพราะว่ามันหกแล้วไงก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันหายไปหนึ่งอันนี้แบบว่าซื้อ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 เพื่อเอาชีวิตรอดนะยื้อยื้อชีวิตเฉยๆยื้อชีวิตเฉยๆเพราะรอบนี้เราต้องเอาคีอะครับไม่เอาคีก็ต้องหมัดยื้อยื้อเอาชีวิตรอดมาเฉยครับต้องเอาของใส่เอาดัดคืนครับเมื่อกี้เราใส่ผิดต้องเอานี้ใส่อือหือแล้วเราเลือก เจ พี หมัดมาถ้าไม่ขึ้นหมัดก็ไม่ได้ด้วยถ้าขายเอสเมอร์กับฟังโก้แล้วเอาชูกับจอเฮดลงก็ได้แต่ว่าเงินก็จะหายไปหน่อยนึง เจ พี ก็จะไม่ได้เพราะตอนนี้ เจ พี สี่ หมัดเราได้มาแล้วหมัดต้องหกแล้วหมัดเรายังไม่มีเลยครับพี่ว่าแม่งฝืนเองอ่ะเออไปฝืนต้นเยอะเกินไปครับ ไปฝืนกับคิมมี่คิดว่าคิมมี่จะแบกได้สรุปว่าคิมมี่แบกไม่ได้ว่ะ อือหือโดนเฟย่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอสคอสตายไปยัง ได้เงินได้เงินอยู่ได้เงินอยู่ สิบห้าบาทสิบเอ็ดแล้วเออสู้ไหวอยู่ สู้มัน เดี๋ยวเราจะกลับมาเพื่อน ถ้าถามว่าตอนนี้อยากได้อะไรเหรอ อยากได้คีมากกว่ามั้งเพราะว่า เจ พี ไม่ได้อยากได้แล้ว เจ พี อยากขายแล้วเว้ย เจ พี ตอนนี้อยากขายเลยอะ เพราะว่ามันมันเสี่ยงมากนะครับ มันเสี่ยงมากเสี่ยงมาก เจ พี ติดไว้แค่คอร์สกับออดัสก็พอแล้วอะไม่งั้นเดี๋ยวแตก เราต้องโยกฮะเราต้องโยกครับเพราะมันเล่นแบบเดิมๆนี่แม่งตายหาแน่นอนเลย คือที่ยังฝืนอยู่อ่ะแม่งตายหาแน่นอนเลย มาดูครับว่าโอ้ ภาพแตกยับยับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อมานั่งอัดคลิปดีกว่า โอ้แสงดาว แสงดาวก็สวย แต่ว่ามันจะไอ้นี่เกินไปเอานี่แล้วกันดาบดำเอาไปใส่คอร์สอ่ะโอเค คอร์สน่าจะแบกได้อยู่ครับเดี๋ยวเอาคอร์สแบกเอา แต่ว่าโอ้โห เจ พี นี่คืออะไรอะคอร์ส คอร์สน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่ามันได้ไอ้นี่ เจ พี มันได้แค่เงินอ่ะอ่ะ สมมติว่าคอร์สนะครับใส่นี่ไปแล้วก็เอาดาบดำ ใส่ให้คอร์สให้หมดเลย แล้วขึ้นเวล
Martial arts is an endless journey.
แล้วเอาหมัดลงไป
That's the worst.
แล้วเอาหมัดลงไปขายไลลาได้ไหมไลลามันบาทเดียวเองอะ น่ารำคาญ <laughs> มันบาทเดียวแล้วมันน่ารำคาญด้วยนี่หมัดมาสี่แล้ว หมัดมาสี่แล้วครับเดี๋ยวหมัดหกน่าจะ ได้อยู่นะเอานะยื้อๆไปนิดนึง ยื้อๆยื้อๆไปนิดนึงนะครับมันแปดทับแปดแล้วอ่ะเก้าทับเก้าแล้วด้วย คิดว่าไหว ถ้าได้เหรียญหมัดมาจะสวยกว่านี้เออคอร์สเข้าไปลำหน่อยลูกพ่อ เข้าไปช่วยกันทำหากินหน่อยเออเดี๋ยวมีโรเจอร์เข้าไปเติม สวย ยังยื้อเอาชีวิตไว้ได้อยู่ เก็บไปหนึ่งศพ โอ้โหโบดี้ จะจะหาคอสสองดาวมาช่วยก่อนดีกว่าเอาดัดก็ได้เออ ฮีโร่มันไปไหนหมดวะ
Protect the good and people around me.
เออ ฮีโร่มันไปไหนหมดวะ
For the glory.
แต่แต่แต่หมัดหมัดพี่ไม่อยากได้ตัวนี้สักเท่าไหร่หมัดพี่อยากอยากได้บาดัง เออบาดังโอ้จอเฮดก็น่าออกลืมไป ข้างหน้าเรามี เจ พี แล้วนะครับยังขาดหมัดสองซึ่งมันมันมันไม่ได้อยู่แล้วอะนอกจากว่าเราต้องเอาเอา เจ พี ออกแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าเราเอา G เจ พี มาปั๊มเงินช่วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราตัวของคอร์สมันก็ได้เงินนะครับแล้วก็ ไอตัวของ เจ พี มันก็ได้เงินเยอะเห็นป่ะเงินเราขึ้นรัวๆเลยรอบนึงขึ้นเป็นสิบ สิบอ่ะ เฮ้ยเรากลับมารวยแล้วเว้ยนี่สแต็กแตกอีกแล้วนี่ขึ้นมาสามสิบสี่แล้ว น่าจะมีโอกาสรอดอยู่นะ <laughs> น่าจะมีโอกาสรอดอยู่ หาคอร์สก่อนอ่าบาดังดีกว่าครับไอตัวนั้นพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฮ้ยคอร์สมาแล้วหนึ่งตัวอ่ะสวย ชูบาดังเลดลี่ชูบาดังเลดลี่ขายจอเฮด
The man who can beat me has not
จริงๆ อยากได้บาดังนะครับ แต่ว่าเงินไม่พอซื้อขายหยินก็ไม่ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอบมันผ่านไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เราเป็นหมัดอะใช่ป่ะถ้าเราเอาบาดังกับหยินลง แม่งโหดกว่านะแต่ว่ามันจะ มันจะไม่ได้ไงเออมันก็โหดแหละแต่มันจะไม่ได้ไง เพราะว่าคอร์สเรามาแล้วนี่คอร์สเรามาแล้ว
Are made for fighting.
คอร์สเรามาแล้วคอร์สเรามาแล้ว
Time for a show.
พี่ได้อะไรมาวะ เลลลี่ อ๋อได้เลลลี่รวมมาเป็นบาดังไม่เป็นไรเลยสิบสี่บาทก็ได้โบนัสสองบาทเดี๋ยวไปหาโบนัสข้างหน้าเอา นะครับเพราะว่าจริงๆอยาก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 เปลี่ยนแล้วอะ ถ้าไม่ได้เหรียญหมัดนะถ้าได้เหรียญหมัดก็โอเคถ้าไม่ได้เหรียญหมัดก็น่าจะต้องเปลี่ยน เพราะว่านี่มันเอาไม่ได้แล้วอะ เอานี่ให้เอาดัดแล้วกัน แสงดาวมาว่ะ อือหือ เอาไงดีวะ เอาหมัดลง แล้วก็อันนี้ใส่ให้เอาดัต เอาดัตอย่างนี้ แล้วก็เอาหมัดลงกับบาดังอย่างนี้ดีกว่าวะ
Shattering is the easiest thing.
แบบ จนหน่อยแต่แบบไม่ไม่ไม่เสี่ยงอ่ะ เออ
I will
I will protect the good people around me.
เป็นความ จนที่ไม่เสี่ยงแล้ว กัน เออเพราะมันเสี่ยงมากเลยนะเว้ย หรือว่าขายเอ็ดเมอร์กับฟังโก้ไปเลย เพราะว่า เจ พี ก็ไม่น่าจะได้เล่น ถ้าขึ้น สิบทับสิบ ก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้เล่นแค่นี้ก็คุ้มอยู่ หรือว่ารอเผื่อลุ้นเหรียญหมัดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเอาดันเราโหดแล้ว ยังไงเราก็แบกแล้วนี่ คอร์สเราหาเงินรัวๆ
I'd rather lose than stop fighting.
แต่ว่าจะได้เงินน้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเอาฟังโก้กับเอ็ดเมอร์ออกไปแล้ว เสี่ยงชิบหายเลยฮะ ช่วงต้นนะ สามสิบเอ็ดทอง รีหาก่อนก็ได้ รีหาฮีโร่ก่อน โอ้คอร์สมาว่ะ ขายเอ็ดเมอร์แล้วกัน ขายอะไรดีวะ บาดังก็ขายไม่ได้ บาดังมีแค่บาทเดียว ขายชูแล้วกัน เอา ชูชูชู เอาคอร์สมาก่อน
Gold is dear.
เอา
Diamond is
อ่ะ แค่นี้แหละ เพราะว่า
neither can be given up.
เอาบาดังมาเป็นตัวเปิดก่อน จริงๆ เอามาช่ามาดีกว่าจอเฮดนะ พี่ลืมไป เพราะว่าเรามีเอาดัตแล้ว โอ้ เอาดัตต้องค้ำต้องงี้ เอาดัตต้องแยก หมัดตัวเดียวโซโล่ แล้วจะมีเกาะ แล้วก็ตีไว เออ ลืมเลย ลืมบัฟเอาดัตโหดๆได้ไง นับเงิน นับเงิน ปล็อก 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 ปล็อกเลยอะ เฮ้ย แตกนะเนี่ย แตกนะเนี่ย ทำไปเล่นไปโดนผี โอ้ย เกือบแตก ดีนะ คอร์สแบก ดีนะว่าคอร์สแบกเกือบแตกอะ
The time is now.
Nobody gets to decide who. Claude and Dexter are always ready if you prepare
พี่ว่าขายแล้วพี่ไม่น่าจะได้เล่นแล้วอะฟังโก้เอ็ดเมอร์อะไรพวกเนี้ย
You're looking a little lost.
Me? The thief?
You need treatment. Shattering is the easiest thing.
คอร์สมาหลายดาวแล้วนะ คีว่ะ คีก็น่าสนครับใส่กับคอร์สแม่งโคตรโหดแน่หรือว่าเอา
In the world of Kung
หรือว่าถ้าไม่เอาคีก็ไปเร่งเอาก๊อปปี้เอาครับถ้าเอาคีเราก็จะมีของเพิ่มให้เอาดัด อันนี้ล่ะ เจาะเกาะโอ้โห มาแน่นๆเลยว่ะ ลูกงี้ไม่เอาดีว่ะ <laughs> ลูกงี้ไม่เอาดีว่ะเพราะของล้นอ่ะ เนี่ยของล้นไปหาบาดังเลย ไม่น่าเลยลูกงี้เอา ไอ้นี่มาก็ดีละ ชัวร์ใกล้สามดาวแล้วครับขายจอเฮดก่อน เอาดัดยัง
Me has not been born.
โอ้เอาดัดก็ใกล้สามดาวแล้ว ลูกงี้เอาก๊อปปี้มาดีกว่านะเอาดัดก็โหดโหดทุกตัวครับตอนนี้ ยังไงก็วินนี่ไง โหดซะแล้ว โหดอีกแล้วนี่ดูลำปิ้ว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  เงินขึ้นมาทันทีครับ สามบาทเยอะ ไงสี่บาทสวยๆ ต่ำสามสิบครับ ยี่สิบเก้าบาทแต่ว่าพี่ไม่ไม่ไม่น่าจะขึ้นเก้าทับเก้าแล้วนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรแล้วครับหาของเอาเอาเงินมาถลุงก่อนนะเนี่ยถลุงหาคอร์สหา ฮีโร่ก่อน บาดัง บาดังสามดาวเยดโด เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เทของเทของเอาดัตมาให้บาดังก่อน คิ เจาะ เออแบบนี้เลยบาดังต่อยแม่งเข้าไปลูกพ่อ
Let's can
แล้วก็เอาไอ้นี่ให้บาดังด้วย
can Jawhead get hurt?
<laughs> ดูบาดังดูเกาะบาดังนะเดี๋ยวดูเกาะบาดังนะเอาดัต โหมีเบนมานี่หว่าลืมไปลืมถึงลืมลืมนึกถึงเบนไปแล้วเนี่ย เพราะว่ามันครับจะไม่ได้เล่นแล้วไง เอาดัตมาแล้วสามดาว อย่างรวยอ่ะแล้วไอ้นี่ตายก่อน ดูเกาะบาดังพี่ดิ อูขาวจนแบบโอ้ดูดูเดี๋ยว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 บาโค้ดบักดูดิ อูเลือดสองหมื่นสี่ครับ
One more round. Impressive fight.
และขาวจนบักเลยนะเว้ย ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมฮะโอ้โห เกือบจะตายอยู่แล้วน้องบอกเออเกือบจะตายอยู่แล้วไอ้ทิศเอ้ย เนี่ยก็ลองเอาไปเล่นกันดูครับฝืนชิบหายเลยครับเออฝืนตั้งแต่แรกแล้วครับดีว่ายังรอดมาได้ครับดีว่าเรายังเก่งอะ นะก็โอเคครับจบคลิปนี้ด้วยกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ